สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารค่าตอบแทนในช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้ เราจะสร้างสมดุลระหว่างต้นทุนในการจ้างพนักงานกับแรงจูงใจของพนักงานได้อย่างไรนะครับ หลายองค์กรตอนนี้ก็พยายามที่จะดิ้นรนนะครับ เท่าที่เราทราบมาก็มีหลายองค์กรทีเดียวโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีประเด็นปัญหาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยจะดีในบ้านเราในจังหวะแบบนี้นะครับ มีแต่ประเด็นปัญหาซึ่งสุดท้ายเราเองในฐานะคนทำธุรกิจก็คงต้องอยู่รอดให้ได้นะครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญที่ไม่แพ้กันกับการอยู่รอดก็คือการอยู่รอดเนี่ยมันต้องอาศัยพนักงานที่เขาทำงานให้เรา เพราะฉะนั้นในช่วงแบบนี้ต้นทุนมันก็เลยเป็นจุดที่ผู้ประกอบการต้องการที่จะบริหารจัดการให้มันรัดกุมที่สุด แต่ในขณะเดียวกันพนักงานเองก็ต้องการค่าจ้างเงินเดือนนะต้องการค่าตอบแทนที่มันสมน้ำสมเนื้อสร้างแรงจูงใจกระตุ้นผลงานของเขาได้ พอมันไปคนละทางแบบนี้เราจะมีวิธีการในการบริหารอย่างไรนะครับ ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ผู้บริหารระดับสูง เอช อาร์ เองคงต้องมีกลยุทธ์พอสมควรทีเดียวที่จะสร้างแรงจูงใจในภาวะที่เราต้องหยุดหรืออาจจะต้องชะลอเรื่องของต้นทุนสิ่งเหล่านี้นะครับ ดังนั้นตัวแรกเลยคงต้องยึดหลักยึดหลักความโปร่งใสแล้วก็ยุติธรรมให้ได้ก่อน นะเราต้องบริหารจัดการบนพื้นฐานของความโปร่งใสโดยเฉพาะในสภาพแบบนี้นะฮะ จะต้องมีการสื่อสารแบบตรงไปตรงมา เกิดอะไรขึ้นจะต้องบอกทันที แล้วก็บอกแบบโปร่งใสด้วย คือไม่ใช่พูดอย่างทำอย่างนะครับ บอกพนักงานแบบหนึ่งแต่ผู้บริหารทำอีกแบบหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับค่าตอบแทนขององค์กรมันจะออกมาแล้วมันจะทำร้ายความรู้สึกของพนักงานมากกว่าที่จะเป็นประโยชน์ดังนั้นมีปัญหาอะไรบอกกันตรงๆนะครับ แล้วก็ทำให้พนักงานเข้าใจว่ามันเป็นปัญหาแบบไหนระยะสั้นระยะยาวเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดนะครับ พอเรายึดหลักเรื่องการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาโปร่งใสได้แล้วนะครับ อันที่สองก็คือเราคงต้องช่วงระยะแบบนี้ต้องปรับค่าตอบแทนจากที่มันมีความคงที่สู่ลักษณะของค่าตอบแทนแบบผันแปรตามผลงานมากขึ้น ก็คือพูดง่ายๆชะลอนะครับ บางแห่งอาจจะต้องชะลอการขึ้นเงินเดือนประจำ หรือถ้าเราจะมีขึ้นก็ต้องขึ้นแบบ target จริงๆอะว่าเป็นกลุ่ม talent หรืออาจจะต้องลดงบประมาณในการขึ้นเงินเดือนลง บางบริษัทนี่ประกาศเลยนะครับว่าปีนี้ปลายปีเนี่ยอาจจะไม่มีการขึ้นเงินเดือนนะ แต่โบนัสยังมี ถ้าเราทุกคนช่วยกันสร้างผลกำไรส่วนต่างทำให้บริษัทมีเงินสดหรือมีกำไรส่วนต่างอย่างน้อย ให้มันหลุดตัว break even point นะครับ มันก็จะทำให้บริษัทมีส่วนต่างกำไร เพราะฉะนั้นในการที่เราไม่ขึ้นเงินเดือน แต่เรายังสามารถใช้โบนัสหรือว่า incentive ตามผลงานที่มันผันแปรไปตามผลงานของพนักงานในระยะสั้นๆแบบนี้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นพนักงานเองก็ยังคงมีค่าตอบแทนที่กระตุ้นแรงจูงใจ บริษัทเองก็ลดเรื่องของ Fixed Cost ที่มันจะถูก ต้องจ่ายประจำให้กับพนักงานในระยะยาวในช่วงแบบนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการบริหารค่าตอบแทน โดยเน้นเรื่องของ variable เป็นหลักมากขึ้นนะครับ กลยุทธ์ตัวที่ สาม คือเราอาจจะต้องมองให้กว้างขึ้นละ ลองใช้แนวคิดในเชิงของคำว่า total rewards มาดูให้ชัดเจนมากขึ้น ลองดูว่า reward หรือว่าค่าตอบแทนรวมของบริษัทเราเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราเราดึงเอาค่าจ้างค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินออกไปละ ยังเหลืออะไรบ้าง ก็คงมี หนึ่ง คือสวัสดิการ อาจจะต้องเอาเรื่องพวกนี้มาเล่นไหม มาสื่อสารให้มากขึ้นหรือเปล่านะครับ ตัวที่สองคือเรื่องของค่าตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงิน พอที่จะเอามาใช้ได้ไหมที่ทำให้บริษัทไม่ต้องเสียต้นทุนตรงนี้นะครับ เช่นเรื่องของความยืดหยุ่นในการทำงาน ในช่วงนี้ถ้าเราจะมีการปรับเรื่องของค่าตอบแทน เราอาจจะต้องปรับเรื่องความยืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้นหรือเปล่า ให้โอกาสพนักงานทำงานที่บ้านมากขึ้น หรือว่าให้มันมีความยืดหยุ่นในเรื่องเวลาในการทำงาน นะครับ แล้วจังหวะแบบนี้ถ้ามีโอกาสในการพัฒนาทักษะก็คงต้องรีบทำนะครับ คือบางองค์กรเนี่ยเขาใช้จังหวะนี้ในการพัฒนาคนจริงๆนะครับ เห็นว่าบางครั้งไม่ได้ออกตลาด ตลาดค่อนข้างจะซบเซา ออกไปขายก็อาจจะไม่ได้ลูกค้าตามเป้า ก็เลยใช้บางจังหวะตรงนี้ครึ่งวันบ้างเช้าบ้างบ่ายบ้าง ในการให้ manager ช่วยสอนงาน ให้คำแนะนำลูกน้องเพื่อให้เขาเก่งขึ้น เป็นการรองรับอนาคตที่เศรษฐกิจมันจะฟื้นคืนกลับมาได้ ก็สามารถใช้ในสิ่งเหล่านี้นะครับ รวมถึงเรื่องของ recognition การใช้คำชม การใช้ ทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขามีความสำคัญ ในจังหวะนี้มันอาจจะต้องเอากลยุทธ์ต่างๆที่ไม่ใช่ตัวเงินเข้ามาเสริมแรงตรงนี้มากขึ้น ตัวถัดมาที่อาจจะต้องทำให้ได้ชัดเจนคือถ้าเราจะต้อง reward จริงๆ ต้องการให้คนเก่ง คนที่มีผลงานดี ยังคงอยู่กับเราไม่ไปไหนเนี่ย อาจจะต้องมีการจัดลำดับความสำคัญ แล้วก็ใช้ selective rewards มากขึ้น เช่น เน้นกลุ่มพนักงานที่อยู่ในหน่วยงานหรือว่าเป็น core function core position หน่วยงานหลักของเราที่จะขาดเขาไม่ได้เนี่ยนะฮะ อาจจะต้องแยกบัตเจตในการให้รางวัลออกมา พนักงานทั่วไปกับพนักงานที่เป็นคีย์หลัก หรือบางองค์กรก็จะเน้นไปที่ตัว talent เป็นหลักนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาว่าใครจะได้เท่าไหร่แบบไหนในช่วงจังหวะแบบนี้ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่เศรษฐกิจกลับขึ้นมา เราอาจจะมีการชดเชยคืนย้อนกลับให้กับพนักงานในกลุ่มที่ในช่วงนี้ไม่ได้อะไรไปนะครับ ตัวหนึ่งที่อยากจะย้ำแล้วก็ให้ ทุกท่านตระหนักมากขึ้นคือในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้บางครั้งอ่ะผู้บริหารเอง เอช อาร์ เองชอบมองระยะสั้นๆ ว่าช่วงนี้จะต้องอยู่รอดปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ทำอะไรเลย ไม่ขึ้นเงินเดือนไม่ให้อะไรเลย ซึ่งเรามองสั้นๆว่าธุรกิจต้องอยู่รอดในณจังหวะนี้ แต่อาจจะลืมมองยาวไปนิดนึงไหมฮะ ดังนั้นเวลาเราเรารักษาพนักงานหรือว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ครับ ต้องการจะรักษาธุรกิจ เราคงต้องดูแผนระยะยาว ประกอบกันไปด้วยนะฮะว่าถ้าเราทำแบบนี้ขึ้นมา ถ้าพนักงานเก่งๆลาออกไปหมดเลย ช่วงเศรษฐกิจมันดีขึ้นมาเนี่ยเราต้องเสียต้นทุนในการสรรหาคัดเลือกค่อนข้างเยอะนะครับ พอเลือกมาแล้วเรายังต้องมานั่งพัฒนาเขาอีก เพราะอะไรเพราะคนเก่งที่ทำงานเป็นออกไปหมดละ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้อาจจะต้องเป็น selective strategy อะครับ ในแง่ของการบริหารค่าตอบแทนเนี่ยจะต้องเลือกต้องโฟกัสมากขึ้น ใช้เรื่องของ short term ใช้เรื่องของ incentive ผูกกับผลงานพนักงานมากขึ้นตรงไปตรงมา Fixed Cost ลดลงเรื่องเงินเดือนขึ้นอาจจะไม่มีหรือมีน้อยหน่อย ผันไปเป็นเรื่องของโบนัสหรือ Incentive ผันแปรมากขึ้น แล้วก็โฟกัสกลุ่มที่เป็น Talent ของเรา เพื่ออะไรเพื่อสุดท้ายมันต้อง balance จังหวะนี้อยู่รอด อนาคตในอีกหนึ่งปีอีกสองปีข้างหน้า ถ้าเราขาดคนเก่งๆมาผลักดันธุรกิจมันก็จะแย่อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมมองสั้นแล้วก็มองยาวด้วยนะครับ ต้อง balance สองจุดนี้ อันนี้ก็น่าจะพอเป็นแนวทางที่ทำให้ เอช อาร์ รวมถึงผู้บริหารเนี่ยครับได้ไอเดีย นะผมมองว่าน่าจะพอได้ไอเดียจุดประกายบางอย่างในการใช้สำหรับบริหารค่าตอบแทนในช่วงจังหวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ